ลุงคลอันฟันบั้งไม้เฮ็ดหลามปลา
หลามบั้ง
เฮ็ดหลามบั้ง เฮ็ดหลามบั้งพุ้นเนาะ
หลามบั้งว่าซั่น
เป็นมันใส่สองโตยังบ่เฮ็ดยาวเด้
เดียวละ แม่ ตัวนี้เอาปลาใส่ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย
เฮ็ดเอาะเฮ็ดแกงก็บ่ยากละ <laughs> โอ้ย เข็ดเขี้ยว พอ พอ พอ
คมสุดมีดเล่มนี้
ลุกสวนมา ลุงคลอันมัดหลักถั่ว ค่อยสูบน้ำบักหุ่งนี่ ลุกสวนมาแล้วก็บ่เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดอัน
ยังแปลกๆ ให้แฟนๆ เบิ่ง
บ่แปลก เฮ็ดกินประจำ
นี่คือบั้งเอาปลาใส่
<laughs> โยนผิวใส่กันเดียว บั้งไม้ไผ่ ไม้อันนี้เนาะ ไม้บงคาย ที่ตำเครื่องใส่บั้งนี่ เฮ็ดหลาม เฮ็ดหลามบั้ง กินเมี่ยงก็บ่ยาก มันหนาวแด่แล้วก็เลยดังไฟหน้าบ้านนี่ซะ หลามบั้ง เอาสาดมานั่งเฝ้านี่ มื้อหนึ่งหลานก็มาเล่นนำ ปลาก็เอาขังไว้โอ่งนี่ วิ่งให้ดูคนวิ่ง วิ่ง มันเข้าปากโอ่งบ่นะ ปลาก็เอาขังไว้นี่ ที่ไปลงสระมื้อนั้นหั่น
ไปสองตัวก็สองบั้งหั่นบ่
เออ ก็ลวดกินมื้ออื่นนั่น เฮ็ดเลย จุ่มลงได้บ่นะ เออ บ่ได้ บ่ได้ ขอบวิ่งอีหัก จนแขนเสื้อนี่ อันละ จับอยู่หนองก็ว่ายาก จับอยู่โอ่งอีใดบ่ได้
บ่ได้
ครับ ลุงคลจับปลาก่อนไอ้กัน หลานก็มาฮ้องไปกินข้าว มากอบเฮ็ดปลาสบิ ปลาแซลมอนนี่ เป็นเอาอันห่างๆ ไหม
ได้กินละ เอาน้ำออกบ่ได้กิน
บ่เอาน้ำออกบ่ได้กินละ จับบ่ได้ เอาให้มาจับนะ ทอกเลย น้ำแซ่แล้วมันก็อวยละ เขาลุกตุบซะน้ำไหล
โอ้โห เก่งเนาะ
เอากระสอบปกบ่ เสียดายน้ำนะ ป้าโถ ป้าโถ เต้นกระโดดออกเลย ดู <laughs> โดยที่บ่ได้จับ ออกทั้งสองโตพุ้น
อาหารซะ เอาตัวเดียวพอแล้วบ่ เข้าบังๆ
พอละ ทับบ่ต้องเบิ่ง อ่ะ เฮ็ดโตเดียวกันเบิ่ง โตขนาดใด
พอแล้ว
หลามโตหนึ่งเอาละ สองผัวเมีย โตนั้นเอาขังไว้ตึม
ไว้ต้มส้ม
ขังไว้โอ่งคือเก่า อันนั้นเอาไว้ต้มส้ม มันไปตั้งโอ่งดี เดี๋ยวขอนป่องแป่งป่องแป่ง
ความแห้งของมันเนาะ มันแซ่บเลย
ไปล้าง เฮ็ดสู่ก๊อก ล้างสู่ก๊อก จะไปฟันได้ต้นฟืน สุกซุ่มกุมเย็น ทอดแก๊สปาดขี้ปุ่มแล้วก็แล้ว คนหลามเป็นโตหั่นแหละ เอาป้อนหัวลงเลย เข้าบ่บักไม้เข้าโอเนาะ
โอ้
เพราะว่าบังเจ้ายักษ์สั้นก็
เข้าติ
เข้า เข้า ก็หลามเป็นโตหั่นล่ะ ทอกมาเป็นโตเลย เออ ทาท้องมัน เฮาตำเครื่องยัดท้องมันก็ทาโตมันเด้ ก็ป้อนเข้าไป บ่ต้องใส่น้ำ อบน้ำมันหาออก
หลามปลาหรือว่า
ก็ยังบ่เทาะเกล็ดหั่น ย้ายไปย้ายมา น้ำโอ่งก็โต่งน้ำฝนไว้ใส่เด้นี่ บัดน้ำบ่มีก็โต่งไว้ใส่ ระวังมือ ระวังมือเจ้าน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ เฟอะฟะ โดนเอา โดนเอานะมือ
หาตรงนี้สำคม
เอาสั้นมันแม่ เอาห้องใหม่เนาะ เทาะมันก็ไปล้าง เขากินปลาซาบิยา เขากินปลาแดงๆ ดิบๆ นะ โอ้ย กินบ่ได้ ข้อยกินเทื่อหนึ่งฮากเกือบออก
โอ้
มันเทาะแล้วก็ใส่ก่อน แล้วค่อยสิตำเครื่อง
เอาให้ยังกินป้าวร
กะเฮ็ดหลามปลาใส่บะ
เฮ็ดหลามปลา อ๋อ ที่ตัดบั้งไม้เมื่อกี้ ปลาค่อมโตใหญ่ บั้งมันน้อยเนาะ มันบ่ได้เตรียมการไป
ตำเครื่องก็มีอัน ข่า หอมบั่วใส่นี่ ซอยสิงไคใส่
ขมิ้นนิดนึง ผักชี
หอมบั่ว หอมเทียม ผักชี
แม่ซอยนางลำก็ได้เฮ็ดไหนนะ เบิ่งการซอยตะไคร้ ซอยตะไคร้เนาะ พริกแห้ง
เผ็ดบ่ใส่หลาย
ต้องใส่ เพราะว่า
หลามบั้ง หลามปลา
ถ้าจะกินก็กลับเอา เผ็ด
ใส่สักเม็ดเด้อ บ่ใส่หลายก็บ่แซ่บ
พริกแห้งกับพริกขี้หนูดี
พริกแห้ง
เนาะ กระเทียมสองกีบ พอ หอมบั่วหัวหนึ่ง
หอมบั่วใส่ไปแล้ว บักหลายๆ เลย
อ๋อ พอ พอ โอเค
ขมิ้น
มิ้น ขี้มิ้นเนาะ
พอ น้ำเผ็ดสองแก่นพอ
สามเด้อ
นี่
อ้าว เพราะว่าเพิ่นเป็นกระเพาะกรดไหลย้อน กินเผ็ดก็บ่ได้ บ่ได้เมาว่าซั่น บางนี่นะ เพิ่นบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์แล้ว แต่ลุงคลผู้เดียว โอ้ จัดเต็มตลอด
เกลือ
เกลือ
ใส่ บ่ต้องเติม เค็มแท้กะ
บ่
ออกนิดนึงก่อน
บ่ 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 บ่เค็ม บ่เค็ม ผงนัว
ผงนัวหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
ค่อยการตำส้างค่อยปวดแขน
เอ้า มาพี้ มื้อนี้ลุงคลเป็นคนตำ ป้าวรเพิ่นจะเป็นคนถ่าย อยู่กันสองผัวเมียแน่ ลูกเต้าก็ไปฮ่ำไปเฮียนหนังสือหมดเนาะ อยู่เฮือนสองคน อยู่เฮือนคู่ใจ นี่นะ เฮือนสร้างกับมือ บ้านวิลล่า
สองผัวเมียก่อสร้าง เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งเฮ็ดสองผัวเมีย
เดือนหนึ่งแล้วแต่โครง
ทุกข์จนนี่แปะพรเพิ่นเอากำลังอีสำเร็จลุล่วงมา ผมมีรถประจำตำแหน่งก็คันนี้แหละเนี่ย นี่รถประจำตำแหน่งลุงคลนี่เนี่ย วีโก้คอยาว <laughs> หลามมะละกอสู้มือกับวีโก้คอยาว เขาเรียกว่าวีโก้คอยาวนะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ อ๋อ เอ้า ไม่แค่นั้นไหม เราจะโขลกเอง นั่งนี่ ลูกไห้มา หัวยุงหัวหยีแหละ
ป้าวรตำนี่เสียงยานโป๊กโป๊ก ถ้าเป็นสาวนี่บ่มีไผเอาเฮ็ดลูกไผละ ฟังเสียงตำน้ำพริก
ก็รู้สึกว่ามันเผ็ดจะน้อยไปเนาะ
โอ้ย บ่ พอ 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 ค่อยเผ็ด
เข้าใจเพิ่น
บ่ มันเผ็ด อันนี้มันเป็นซุปเปอร์ฮอตน่ะ มันเผ็ด
เผ็ดพริกอุบล ว่าซั่นซะ
พริกอุบลติ มีหลามกองไฟ
ง่าย
นั่งเฝ้ากองไฟอะ สองเฒ่าหนาวเนี่ย เย็นมาแล้วขึ้นย่างอาบน้ำเอ้ย ได้ต้มน้ำอาบโอ้ บาดหนึ่งอะ
สิว่าเฒ่าก็บ่เฒ่าแท้เทื่อ มอกเคิม
มอกกะจา
กะจา 40 ปลายปีนี่นะ สิว่าหนุ่มก็บ่แม่น
อีว่าหนุ่มก็บ่แม่น
สิว่าเฒ่าก็ยังมีแฮงอยู่เนาะ
อีว่าหนุ่มก็บ่หนุ่ม อีว่าเฒ่าก็บ่เฒ่า มอกกะจา
มอกเกิ่งกลาง
มอกมะขามเกิม
สิว่าหนุ่มก็ลูกก็เป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว สิว่าเฒ่าก็ยังหัวดำอยู่ เจ็บหัว
บ่ได้ยอมเด้เนาะ
มื้อก็จะเก็บหมากหุ่งตุ่มแล้ว วันนี้ก็ไปใส่น้ำหมากหุ่ง หดน้ำหมากหุ่ง ป้าวรเป็นคนมานำใส่ของหมากหุ่ง ลุงคลก็เป็นคนมัดหลามหมากถั่ว ซอยกัน สองแฮงแข่งขัน
ผักชีมาใส่ไหมคน พอละ
อยู่ซะ ผักชี
อยู่รออีตอกค่อยซื้อมาวาง
มาเลย
รออีตอกเนาะ หมากหุ่ง
พามาเลย
กินเมื่อกี้นี่ แต่โคบหนึ่งลูกสวนมา
พาตัวนั้นเก็บไว้บ้านแล้วพามา
มีดน้อยเห็นไหม หั่นครอบๆ ไหม
พาดบ่อยู่ละ ได้ละ น่ะ เอ้ย มื้ออื่นจะออกไข่
เด็ดถี่ๆ คนซอยถี่ๆ ซอย
แม่นบ่ ผักชีเนาะ อันนี้ของผักชี
ล้างเรียบร้อยแล้ว ไปล้างเถื่อ
เขาล้างไว้แล้ว
นี่ เนาะ เต็ดๆ มาหั่นล่ะ ฮ่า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 
จัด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 
ฮ่าฮ่าฮ่า เต็ดๆ มาหั่นแล้ว ล้างน้ำโอ่ง
จัดจัดจัด
มันกินวาซาบิเมื่อกี้
ให้เว่ยๆ หั่น
เปลี่ยนโซ่แล้วเนี่ย
ดอกตัดๆ ล่ะ
ขี้จดใส่ช่องยินเลย
เอาอันนั้นจุ่มบ่หื้ออินกะ
มีมีดบ่คมๆ นะ
จุ่มแล้วเอามาจูบ เป็นได
แซ่บอะ
เนี่ย ทางพี่ตุ้มน่ะ ทางใหญ่เนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บบ่เก็บ <laughs> วาซาบิแซ่บบ่
ได้ยินเสียงไห้เว่ยๆ มันเจ็บ มันเป็นยังพอ เออ มันเป็นได ไห้น่ะ ฮะ เก็บ ไห้ให้เดา ไห้ก่อน เฮ็ดพี่เปาลอกได้ เฮ็ดพี่เปาลอกได้ เฮ็ดได้ เฮ็ดพี่เปาดู เออ เดี๋ยว เพิ่นสั่งเฮ็ดได้นี่ โดนน่ะ เอ้ย แต่งตัวเป็นผู้เฒ่าเนาะ อะเถอะ หาแม่
ผักชีไล่ไก่บ่
หาแม่ บ่ไล่ บ่ไล่ เต็ด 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 เจ้า อะหยัง พุ้นน่ะ หลานน้องแก้มเอาเมี่ยงมาหื้อ วาซาบิฮอตเซีย โอ้ย ป้าวรบ่กล้ากินนะ มันคืน มันหืน
อันเนี้ย ตั้งแต่นะกินแล้วมันออกจมูก
แก้มกินได้น่ะ
มันกินบ่ได้ อ้วกเลย
ไห้ดู เฮ็ดอะ ไห้ดู ไห้ก่อนเร็ว
แม่ก็เห็น
เฮ็ดพี่เปาลอด เออ สั่นแหละ ไห้ เผ็ด มันว่าเผ็ดมัน แก้มกินบ่ บ่กิน
เอากกใส่เป็นชิ้นเอาเนาะ เพราะว่ามัน เข้าบังมันก็ มันสั้นไก่บ่
แล้วมันออกจมูกนะ ลุงจันกินแล้วออกจมูกเลย
ขับตัดเป็นตอนเนาะ กระบอกน้อย
ใส่เป็นชิ้นเอาเนาะ
แก้มกินหลามปลานำลุงคลป้าวรเด้อ บ่เผ็ดซะซ้ำแก้ม
หั่น เก็บ งมแล้วหั่น
เก็บ นั่นๆ แก้ม คือน้องกำยังแน่
ยกขึ้นแก้ม
กินเหรอ อ้าว
ปลานี่มีปีหนึ่งนี่
นี่
มา มา
เดี๋ยว คุณเพชรบอกว่าถ้าบ่ออกมาตอนนี้เพิ่นจะบ่ให้เข้าโรงเรียน
ไปโทรหาป้าจิตไป
เสียรถมากะ เพิ่นบ่เสด็จมื้อแลง เจ๊จิต
เพิ่นตัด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 อยู่
เอาแท้ว่า จกขี้จาระบีหั่น เอาพี่
ขนาดมันลุกเจาะ เจาะ เจาะ พี่นี่ไปเอา
ดวงมือมัน มันได้ยินเสียงถึงมันนั่งฟังเลย แตกแตกแตก บักสมิธ
เอานั่นแหม เอาใส่ก้นบั้งนี่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาปลาใส่ เอาอันนี้ใส่ เอาปลาใส่ เพราะเฮาบ่ได้คน
แม่น ก็ได้อยู่คนๆ แล้วก็เอาใส่ บ่แม่นอะ
ตะบู
การเบิ่งตีนน่ะ เดี๋ยวลี เป็นไง เอ้ย อย่า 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 เก็บ
เสียงเพลงออกพอดี ห้องกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน มาซิมเลยอะ ได้นี่
ซิมอะ
เอาละ
ปลาช่อน
กำลังเดินลั่น
มันฮักมีน้ำผู้เดียว
เออ มันฮักมีน้ำ
น้ำอยู่กับไม้เนาะ
ปลาช่อน
ไปเลย หลามบั้งกัน มือจับเอาซั่นบ่เข้า
นั่นแน่ เอาเนื้อปลาใส่เข้าไป คั่นด้วยเครื่องเทศ
แห้งๆ
เหลือบ่คน
ไม้สั้นติ
อาจจะเหลือ
โลเสียดายนี่ ยังติดเต็มไม้นะ
มีสองอันหนึ่งวะ เนาะ
เดี๋ยวนี้แหละ
สองบั้งมันเหลือ โอ้
จะได้อ่ะ
กำไปกำมา เป็นโทรศัพท์หล่นมา
เอามาตรงนี้ สองอัน สองบั้ง
บั้งบักใหญ่ละตัดนิดนิดเดียวคน
วะ มันนั่นเนาะ
ก็เลยได้สองบั้ง
มันอันนั้นเนาะ มันมีสูง มันก็บ่แห้งไฟ
เอาเครื่องมันใส่ตัว เอาเครื่องใหม่
เดี๋ยวเขาจะลอกสูตรวิธีการผ่าไม้ไผ่
ก่อนอีกข้างละ
ระวังเด้อ ลั่นทางหลังเลย กันเอาน้องมา
เฮ้ ต้องเขียนตำบ่ตำจะได้
บังต่อไป
เป็นบังแฮบังว่า กะตัดสั้นแม่ มันนี่มันเฮ็ดได้คน <laughs> ถ้าบางคนมันบ่พอดี ปลาไหลเฮ็ดอันสั้น ปลาน้อยเดียวเฮ็ดอันยาว
เดี๋ยวเอาะหลามมาเบิ่งละ บ่ได้ขี้
อัตตะ อัตตะ
ปลอดสารพิษแน่นอน
เนาะ อัตตะ ตะ ตะ อัตตะ ตะ ตะ กินคำหนึ่งก็ได้นะ
แกเดินไปนั่นก็โทรศัพท์ตกแหละ ว่าใด ป้าจิตว่าใด
ว่าสิบอกป้าจิตบ่ได้ยิน หมดละ ฟังบ่รู้เรื่องอีก ป้าจิต
เอาเลย ออกก่อน
กินมา เพิ่นมักกินอยู่
โอเค
เดี๋ยวก็เขาปาดบ้างเลย
เอาปาดไปเลย
หั่นตัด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  เก็บเบิ่งนะ เก็บเบิ่งนะ
รู้แล้วครับ หาใหม่
ไฟ เก็บอุปกรณ์มันเนี่ย กำลังดื้อ
มาทุกคนต่อสู้กันก่อน
สองผัวเมียพากันมากินอาหารญี่ปุ่น ปลาแม่นบ่ ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน ปลาซาบิ แม่นโห
ก็ซื้ออัน
ฮอตเซียซื้อมา
ซื้อแมคโครมา
ฮอตเซียซื้อมา
แล้วก็ซื้อมา
ให้นั่นซอย
แต่สดมันก็บ่ค่อยสดนะ เออ ซอยก็ยังบ่เป็นบางๆ ได้ไหม เออ อันน้อยๆ เดี๋ยวค่อย เอาเด้อ ซะเด็กแกม เอาเด้อ ซะ เอานี่ซะบ่
อ๋อ อันนิดเดียว
นึกป้าวอนบ่เคยกินจักเทื่อ
ป้าวอนบ่เคยกิน แม่งเขาเคี้ยวๆ เป็นอันนี้ไป
ซูชิ ปลา
เยอะเกินไปละมั้ง
ทุกคนใส่หลายๆ แม่
หลายๆ
พอแล้ว
เป็นหลาย
โอ้ย มันอีแซ่บคือลาบปลาเฮาบ่นี่
กบใส่ถุง เห็นจะออกโทรทัศน์ แซลมอน แซลมอน
กันเรียกป้าวอนได้ไหม
เคยมิดมิด
เนอะ คนบ้านนอกบ่เคยกินซาบิ อ้าว ปุกปุกอ่ะ
ปุก เดี๋ยวป้าวอนบอกดู กินแหละ นี่เราวอนกิน
เอายังเฮ็ดวะ กินเมื่อคืนน่ะ
โอ้ย ป้าวอนบ่กล้ากินตอนลองเบิ่ง ครั้งแรกเห็นแต่เขาออกปลาซาบิซาเบะ มีหยังกิน
เอากัดเคี้ยว พริกไทย
ป้าวรบ่เห็น แก้ม แก้ม
น้ำตาออก
พอ พอ
ไว้นี่ก่อน
จะกินแม่เจ้ามักอะ
มื้อก่อน หูดัง มีหวัดเลย
บ่แซ่บแท้ บ่แซ่บว่ากินได้แนวใดวะ
แซ่บอยู่ จากเฮาเอามาค้างไฟ เราก็เริ่มกลับละ พลิกซ้ายพลิกขวา หมุนไป หมุนไป คล้ายๆ กับเผาข้าวหลามนี่ละ แต่ว่ามันเป็นปลา
มาแลงหน่อยหนึ่ง มันเลยมืด ลูกสวนมาค่ำ เอาไปอาบน้ำกัน แก้มบ่กินมะฮุ่งสุกนะแก้ม มะฮุ่งสุกกินบ่
กินแล้ว
กินบ่
ประมาณ 1 ชั่วโมง
กินแล้วจ้ะ
หรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว ปลามันก็ต้องสุกอยู่ดีล่ะ นี่ หลามบั้ง หลาม ชื่อว่าหยังก่อนนี่
หลามบั้ง
บรรยากาศเข้าท่าเด้เนี่ย มื้อนี้ขอนแก่นบ่ค่อยหนาวเนาะ เลยมาเฮ็ดหลามบั้ง หลามปลาสะบั้งไม้ซั่นซะ ตื่มประมาณ 15 นาทีคืออีสุกแล้ว จะได้ซิมให้เบิ่งเนาะ ป้าวรอาบน้ำอยู่
หลามสุกแล้ว
หลามสุกแล้วเนี่ย บังเอาผ้าห่ำมา มันฮ้อน
มันฮ้อน
ฮ้อนกาย นี่ทอกลง
เป็นตัวเลยเหรอ
บ่ สับเป็นโตนบ่เข้า มันบั้งน้อย
โอ้ สุกแล้ว โอ้ แน่น โอ้ มาแล้ว
อ๋อ มันขยายป่ะ
โอ้โห สุกเข้าท่าหอมจังเลย บังเอาไปหลามต่อมื้ออื่นก็ได้
กินกันทำข้าวหลามก็ได้
ซิมดูดิ
หอม
กินกับ
บั้งน้อยอยู่พุ่น เพิ่นกินอันบั้งน้อย
หนังปลาแซลมอนทอด อุ๊ย ทอดกรอบเกินไป
หอมจัด
ทอดกรอบเกินไป
เอาเสียชิมให้หน่อยสิ เผื่อจะดัง
กินแล้วมันจะดับนะ คนยิ่งด่าเยอะ
โอ้โห ด่าจัดเลย
ลูกชมกดกับกดเข้าเองได้
ชิ้นนั่น
นี่สูตรของใครอ่ะ
สูตรลาวเขานี่แหละ
สูตรของลาว หลามซะ
หลามบั้ง
คือแต่ก่อนบ่มีหม้อมีหยังเนาะ ก็
เป็นจั่งใด
ไม่เผ็ด
จาง
อร่อยนะ กำลังดี แต่มัน
อร่อยแบบจืดๆ บ่
เหมือนเอาะหลามป่ะ ใส่อะไรลงไป
ใส่ข่าตะไคร้
คล้ายๆ เอาะหลาม นี่หมก
หลามปลา
หมกจังคาว
เนาะ
หมกเจีย เอาซะมา
หมกเจียพี่แจนลงมา
ไหนก็เงินเลย
บุญจันทร์เฮ็ดเอาน่ะ
หมกเจีย อร่อยไหม
เค็มจัด
หมกเจียเหรอ
พี่จันกินเค็มบุญจันทร์
เค็มไปหน่อย
อุ้ย เนาะ เนาะ
ดู ดู ดู
อร่อย
ดู
ไม่อะนานารี
ที่เราได้เก็บในครัวหน่อย
ลำบัง
ถ่ายรูปนำ ถ่ายรูปนำ